สวัสดีครับ ผมแทนเจ้าของ OSUKA ผมพัฒนามาเองกับมือ ถ้าไม่เชื่อผมแล้วคุณจะเชื่อใคร
อ่ะคลิปนี้พามาดูคำตอบนะครับว่าสิ่งที่คุณแทนเนี่ยพูดไว้เมื่อต้นคลิปเนี่ยจริงไหมหรือว่าเป็นสินค้าจีนเอามาแปะแบรนด์เป็นของตัวเองอ่ะเดี๋ยวคลิปนี้มีคำตอบเลยนะครับก่อนอื่นเนี่ยต้องยอมรับก่อนเลยนะครับว่าประเทศจีนเนี่ยเป็นโรงงานเนี่ยของโลกนะครับที่ผลิตสินค้าเนี่ยส่งออกไปทั่วโลกนะครับแบรนด์ดังๆหลายแบรนด์เนี่ยก็จะมาผลิตที่นี่นะครับหลังจากลงเครื่องมานะครับก็รุ่งเช้าอีกวันหนึ่งเนี่ยเราก็นั่งรถบัสต่อไปที่โรงงานเลยนะครับอย่างโรงงานนี้นะครับจะเป็นลายผลิตของสว่าน 16 โวลต์นะครับที่กำลังจะเปิดตัวในเร็วๆนี้นะครับนี่ครับกว่าจะได้สว่านตัวหนึ่งเนี่ย OSUKA เนี่ยลงทุนพัฒนานะครับออกแบบดีไซน์นะครับไม่ว่าจะเป็นมอเตอร์นะครับ gearbox นะครับชิ้นส่วนต่างๆเนี่ยออกแบบใหม่หมดนะบอกเลยนะครับสว่านตัวนี้เนี่ยจะเป็นสว่านที่ตัวสั้นที่สุดในโลกเลย ไม่ว่าจะเป็นมอเตอร์นะครับชิ้นส่วนต่างๆ ชุด gearbox เนี่ย OSUKA จดสิทธิบัตรเป็นของตัวเองเลยนะครับสังเกตไหมครับว่าสว่าน 16 โวลต์ของ OSUKA เนี่ยใช้เวลาผลิตเนี่ยนานมากนะทีมผู้บริหารนะ OSUKA บอกว่าสว่านตัวนี้ออกแบบใหม่หมดทั้งตัวนะครับโดย OSUKA เนี่ยมีทีมวิศวกรนะครับแล้วก็ R&D เนี่ยเป็นของตัวเองนะครับก็เดี๋ยวมาเลยนะครับมาดูลายผลิตของสว่าน 16 โวลต์ตัวนี้กันเลยนะครับก็เดี๋ยวให้ดูคร่าวๆก่อนเลยนะครับสว่านตัวนี้นะครับจะเป็นการผลิตแบบ semi นะครับก็คือใช้คนร่วมกับเครื่องจักรนะครับในการผลิตนะครับ
เครื่องจักรตัวเนี้ยคือตัวที่เราเปิดมัวครับ เราจะเห็นตัวนี้ หน้าตาของตัวเนี้ยมันจะล็อกกับตัวสินค้าของเราพอดีเป๊ะๆแล้วการที่ขันน็อตด้วยเครื่องจักรมันดีกว่าด้วยคนใช่ไหมครับ
แน่นอนนะครับหลังจากเราผลิตเสร็จเรียบร้อยเนี่ยตัวสว่านเนี่ยจะถูกมาทดสอบนะครับและห้องทดสอบเนี่ยผมบอกไว้ก่อนเลยนะครับอุณหภูมิเนี่ยจะเท่ากับประเทศไทยนะครับเนื่องจากเมืองจีนนะครับนิงโบนะครับเป็นเมืองที่ผลิตเนี่ยอุณหภูมิเนี่ยจะต่ำกว่าบ้านเรานะครับแต่ห้องนี้นะครับจะถูกทำให้อุณหภูมิเนี่ยเท่ากับบ้านเรานะครับแล้วก็มีการทดสอบนะครับยิงสกรูเจาะต่างเนี่ยคือเจาะแผ่นไม้เนี่ยแบบพุนตามวิดีโอนี้เลยนะครับนี่นะครับหลังจากนั้นนะครับก็จะนำสว่านเนี่ยมาลื้อนะครับแล้วก็ดู gearbox นะครับดูความเสียหายนะครับว่าใช้งานไปหนักๆต่อเนื่องเนี่ยมีความเสียหายอะไรไหมนะครับต้องบอกเลยนะครับว่าทีมงานที่ไปด้วยเนี่ยก็ได้สัมผัสนะครับแล้วก็ทดลองใช้สว่านตัวนี้ด้วย หลังจากมีการทดสอบแล้วนะครับก็จะมีการจดบันทึกนะครับนี่แล้วผมให้ดูนะครับนี่เลยนะผมให้ดูตัวกล่องนะครับเศษวัสดุนะครับมาเศษไม้เศษอิฐนะครับที่ทำการทดสอบไว้นะครับนี่ครับเยอะแบบนี้เลยนะครับต้องบอกเลยนะครับคลิปนี้เนี่ยไม่ได้มาอวยแบรนด์นะครับแต่ว่าถ้าใครได้สัมผัสนะจะรู้เลยนะว่าสินค้าของ OSUKA เนี่ยมีการพัฒนาเนี่ยมาอย่างต่อเนื่องนะครับก็ต้องบอกเลยนะครับนโยบายต่อไปเนี่ยของ OSUKA เนี่ยก็คือจะเป็น global brand นะครับคือจะเป็นแบรนด์ระดับโลกนะครับสินค้าไทยนะครับจะส่งออกไประดับโลกเลยนะครับใครที่ใช้เครื่องมือของ OSUKA อยู่เนี่ยบอกเลยนะครับมั่นใจได้เลยนะกับคุณภาพนะครับแล้วก็การบริการหลังการขายนะครับสินค้าทุกอย่างเนี่ยจะมีการ service นะครับรับประกันเนี่ยตัวเครื่องให้ถึง 1 ปีแล้วนะครับสำหรับเครื่องมือครับของ OSUKA นะครับก็จบคลิปนี้แล้วนะครับก็ขอขอบคุณนะครับทาง OSUKA มากเลยนะที่พาไปเปิดประสบการณ์ใหม่ครับกับโรงงานผลิตนะครับแล้วก็การวิจัยการพัฒนาของสินค้าของ OSUKA นะครับ